ສະບາຍດີນັກຮຽນຊັ້ນ ມสาม มาพบกับอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งในมื้อนี้เนาะ เรามาเรียนวิชา ຟີຊິກສາດ ເອີ ก่อนจะไปเรียนວິຊາຟີຊິກສາດ อาจารย์จะไปเสนอเวียกบ้านก่อนเนาะ อยู่ในเวียกบ้านใน อ่า ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ เรามาเบิ่งนำกัน นี่ อันนี้เป็นเวียกบ้านเนาะ เวียกบ้านข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนาะ ให้พวกเราไปสังเกตเบิ่งเนาะ แล้วก็ไปชมเทียบเบิ่งการคิดไล่ของอาจารย์กับพวกหลานคิดไล่เนาะ ถ้าตัวใดบ่ถูกแล้วก็พากันแปลงเอา หมายเอาเนาะ หรือว่าตัวใดยังต่างของอาจารย์แล้วก็สามารถแชตถามอาจารย์ได้เนาะ อันนี้มาข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนาะ อันนี้ข้อที่สาม อันนี้เป็นข้อที่สามเนาะ ข้อที่สาม วิธีการทดลองเนาะ ลังต่ำกับก้อนต่ำเนาะ ชอกหาความไว เห็นบ่เนาะ นี่จะเป็นสูตรของมันเนาะ เออ ความไวมวลสารมันเท่ากันเนาะ รถน้อยสองคันนั้น ความไวตัวที่หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที ความไวตัวสองแม่นศูนย์เนาะ เป็นหยังจะว่าเป็นศูนย์ ย้อนว่ารถคันดังกล่าวแม่นมันหยุดอยู่เนาะ ฉะนั้นมันจะบ่มีความไว หลังจากที่คันที่หนึ่งกับที่สองมาต่ำใส่กันแล้วแม่นรถคันทั้งสองได้แก้กันไปเนาะ เราจะหมายความว่าเราชอกหา V ขีด แล้วเวลานี้ อ่า V หนึ่ง ขีดกับ อ่า V สองขีดตัวนี้จึงจึงเท่ากับ V ขีดเนาะ นี่เราก็ใช้สูตรตัวนี้นี่เนาะ สูตรที่เราเรียนมาเลยนี่ เห็นบ่ แบบนี้ M เอ่อ เวลาตัว B มันเท่ากันเนาะ V หนึ่ง V สองเท่ากันเด้ เราก็สามารถเอา V ขีดนี้ออกมาเป็นส่วนคูณเนาะ ออกมาเป็นส่วนคูณนี่ แล้วเราก็ถอนเอา V ขีดกันย้าย M หนึ่ง M หนึ่งบวก M สองย้ายไปเป็นเป็นหารเนาะ แล้วก็แทนตัวเลขใส่ก็จะได้อยู่หนึ่งเมตรต่อวินาทีเนาะ อันนั้นแม่นสำหรับเวียกบ้าน สนะจะเข้าอยู่ในบทเรียนใหม่เฮาเนาะ บทเรียนใหม่ของเฮาแม่นบทที่ที่เจ็ดเนาะ เราจะเข้าเบิ่งอยู่ในบทที่เจ็ดนี่ บทที่เจ็ดนี้เราจะได้เรียนอยู่สองข้อเนาะ เสนออยู่ข้อหนึ่งแม่นการส่งความร้อนจากวัตถุหนึ่งไปหาอีกวัตถุหนึ่ง สองแม่น อ่า รูปแบบการส่งความร้อนเนาะ รูปแบบการส่งความร้อน อืม เอาละเอียดเราจะไปอยู่ในข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่งอยู่ในเพิ่นว่าการส่งความร้อนจากวัตถุหนึ่งไปหาอีกวัตถุหนึ่งแม่นแนวใดเนาะ อันนี้แม่นตัวอย่างว่าการส่งความร้อนเราสามารถสังเกตเบิ่งได้เนาะ เอ่อ การส่งความร้อนนี่แม่นจากวัตถุหนึ่งไปหาอีกวัตถุหนึ่งนี้แม่นการส่งความร้อนจากวัตถุที่ร้อนกว่าไปหาวัตถุที่ที่เย็นกว่าเนาะ เอิ้นว่าการการส่งความร้อนเนาะ อันนี้แม่นบทเรียนอยู่ในข้อที่หนึ่งว่าการส่งความร้อนแม่นแนวใดเนาะ จากวัตถุหนึ่งไปหาอีกวัตถุหนึ่งเนาะ เออ อันนี้อาจารย์สรุปออกมาเป็นซี้ วันนี้เราไปข้อที่สอง อยู่ในข้อที่สองเพิ่นว่ารูปแบบการส่งความร้อนเนาะ เรามาเบิ่งว่ารูปแบบการส่งความร้อนมันจะมีอยู่จักรูปแบบเนาะ เออ อยู่นี่เราจะได้เรียนอยู่สามรูปแบบเนาะ หนึ่งแม่น อ่า การเลื่อนยับความร้อน สอง การ การนำส่งความร้อน สาม และการแผ่ความร้อนเนาะ อ่า เอาเราไปเบิ่งข้อที่สองจำหนึ่ง สองจำหนึ่งแม่นการเลื่อนยับความร้อนเนาะ เรามาสังเกตเบิ่งรูปนี่ รูปที่นี่มันรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง เราสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งรูปที่หนึ่งแม่นตัวอย่างว่าเตาไฟเนาะ อยู่เทิงก็เป็นมือเนาะ เออ มือกลางใส่เตาไฟ แล้วเราจะรู้สึกแนวใดเนาะ อืม อยู่นี่นี้เรา อ่า เราเฮ็ดจากการทดลองเนาะ เรา มือเนี่ยเราก็ มือที่เราวางอยู่เทิงเปลวไฟเนี่ย จะรู้สึกว่าร้อนเนาะ พวกเราไปเฮ็ดทดลองเบิ่งเนาะ บ่เชื่อร้อน นั่น นั่นญ้อนหยังเนาะ มันจึงร้อนเนาะ นั่นก็ญ้อนว่าอากาศอยู่เทิงเตาไฟน่ะได้รับความร้อนจากเปลวไฟเนาะ เออ อากาศอยู่เทิง อ่า เตาไฟได้รับ ก็อยู่แถวนี้แหละเนาะ พวกนี้ เออ ได้รับความร้อนจากเตาไฟเนาะ อ่า อากาศมันได้ยืดออกเฮ็ดให้มวลสารจำเพาะหั้นลดลงเนาะ เออ แล้วเบากว่าอากาศที่อยู่อ้อมข้าง เออ อากาศที่อยู่อ้อมข้างของมันเนาะ แล้วเลื่อนลอยไป บัดนี้อากาศที่อยู่อ้อมข้างของมันนี้ อ่า มันสิเย็นและก็สิหนักกว่าเนาะ แล้วก็มาแทนบ่อน เออ อากาศที่เข้ามาแทนบ่อนนั้นพัดได้รับความร้อนเนาะ พัดได้รับความร้อน แล้วมันก็เลื่อน แล้วมันก็ลอยขึ้นไปเทิงเนาะ ขึ้นไปเทิงอีก เออ ดังนั้นอยู่เทิงเปลวไฟจึงมีอายร้อนลอยขึ้นเป็นเหล่าอย่างต่อเนื่องเนาะ อันนั้นแม่นอยู่ใน อยู่ในรูปที่ที่หนึ่ง บัดนี้เรามาเบิ่งรูปตัวที่สองเนาะ รูปตัวนี้เนาะ อืม รูปตัวนี้เพิ่นว่าเอาขี้เลื่อยใส่น้ำที่บรรจุอยู่ในเตาแก้วเนาะ แล้วเอาไปต้มเนาะ เราเบิ่งสังเกตเบิ่งรูปเนาะ เออ ผลการทดลองอยู่นี่นี้เพิ่นว่าเมื่อเอาน้ำร้อนขี้เลื่อยเนาะ ที่ ที่เป็นกระแสหมุนเวียนไปเรื่อยๆบ่ น้ำยิ่งร้อนกระแสเคลื่อนที่ของขี้เลื่อยนั่นยิ่งไวเนาะ เออ หมายความว่าอยู่นี่เมื่อเราจุดไฟใช้ทางลุ่มเราก็สังเกตเบิ่งการเดินของขี้เลื่อยอยู่เทิงอยู่ในเตาแก้วแม่นเนาะ ตัวอย่างว่าเมื่อ อ่า อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วร้อนขึ้นบ่ การเคลื่อนย้ายของขี้เลื่อยอยู่นี่เนาะ ของขี้เลื่อยมันก็จะเริ่มมีไวขึ้นไวขึ้นเนาะ อ่า ไวขึ้นไวขึ้นเด้บัดนี้ นั่นก็ญ้อนว่าในน้ำได้ อ่า ที่พวมต้มหั้นน้ำอยู่ในลุ่มร้อนกว่าน้ำอยู่ในเทิงเนาะ เออ น้ำที่อยู่ทางลุ่มร้อนกว่าอยู่ทางเทิง มันยืดออกและเบากว่าเก่า มันเคลื่อนที่ อ่า ขึ้นเทิงแล้วน้ำที่อยู่เทิงก็ อ่าที่หนักกว่าเคลื่อนที่ลงมาแทนบ่อนเนาะขบวนการดังกล่าวนี้อ่าหมุนเวียนแนวนี้ไปเรื่อยๆจึงเฮ็ดให้น้ำอยู่ในเตาแก้วนั้นร้อนเสมอเนาะเออหมายความมีการหมุนเวียนกันเนาะเอออ่าบัดนี้หลังนั้นสามารถสรุปได้ว่าของแหลวก็สามารถนำส่งความร้อนแบบเลื่อนยับความร้อนคือกันกับก๊าซเนาะเออวันนี้เอาเฮามาสรุปเป็นบทเรียนอยู่นี่นี่พุ่นนะการเลื่อนยับความร้อนแม่นการส่งความร้อนด้วยกระแสการเคลื่อนที่ของก๊าซหรือของแหลวเนาะที่ร้อนไปหาก๊าซหรือของแหลวที่เย็นกว่าเนาะการส่งความร้อนแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในของแหลวและก๊าซเท่านั้นเนาะอันนี้สิแม่นเอิ้นว่าการการเลื่อนยับเนาะรูปแบบการส่งความร้อนแบบการเลื่อนยับเนาะสนั้นเราจะไปเบิ่งอยู่ในข้อที่ สองจุดสอง ข้อที่ สองจุดสอง การนำส่งความร้อนเนาะเรามาเบิ่งรูปกันอีกนี่รูปอยู่นี่มีอยู่ สาม สี่รูปเนาะเราสังเกตเบิ่งรูปที่หนึ่งเนาะตัวอย่างรูปอ่ารูปตัวนี้ก่อนนี่เนาะอันนี้กับตัวนี้เห็นบ่เออตัวอย่างว่านี่เป็นก้อนอ่าเส้นทองลวดทองเนาะนี่เป็นลวดทองเด้อเออและให้หยังเราเอาขี้ผึ้งจับใส่นี่นี่ขี้ผึ้งจับใส่เนาะขี้ผึ้งน้อยๆอยู่นี่เห็นบ่เออตัวอย่างซื่อเนาะนี่ขี้ผึ้งน้อยๆจับอยู่นี่เนาะอ่าขี้ผึ้งน้อยๆจับอยู่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่เนาะอยู่นี่จับอยู่เออหลังจากนั้นเราก็เฮ็ดหยังเราก็จูดไฟใส่ส่วนหนึ่งเนาะเออเราจูดไฟใส่ส่วนหนึ่งแล้วเราก็สังเกตเบิ่งมันเป็นแนวใดเนาะสังเกตเบิ่งเออรูปหนึ่งแล้วสังเกตเบิ่งรูปตัวที่สองเพิ่นว่าขี้ผึ้งอยู่เราสังเกตเบิ่งเนาะขี้ผึ้งอยู่ไกลเปลวไฟตกก่อนขี้ผึ้งอยู่อ่าถัดไปตามลำดับนี่ตัวอย่างว่าตัวนี้เนาะนี่อ่าตัวนี้นี่ว่าตกก่อนนี่บ่นี่เริ่มตกลงมาตกลงมาย้อนหยังย้อนว่าตัวอยู่ทำอิฐนี่แหละรับความร้อนไวกว่าตัวตัวถัดไปเนาะเออเราสังเกตเบิ่งการตกอันนั้นอันนี้เขาก็เอิ้นว่าการส่งความร้อนเนาะการส่งความร้อนเออตัวอย่างอยู่นี่เราเฮ็ดหยังใส่เออเราจุดไฟใส่นี่เนาะอันนี้เราก็จุดนี่เราจุดไฟใส่เมื่อจุดไฟใส่แล้วมันก็จะเริ่มมีความร้อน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 มานี่เนาะเอออันนี้เขาก็เอิ้นว่าการส่งความร้อนคือกันเนาะการส่งความร้อนโดยวิธีหนึ่งบัดนี้เรามาสังเกตเบิ่งตัวนี้บัดนี้นะเนาะเรามาสังเกตเบิ่งตัวนี้เอออยู่นี่เพิ่นว่า ຕັດເອົາລວດເນາະ ຕັດເອົາລວດທອງໃຫ້ມີຄວາມຮ້ອນ ເອີ ໃຫ້ມີຄວາມຍາວເທົ່າກັບໄມ້ຂີດໄຟ ຕົວຢ່າງມືໜຶ່ງຈັບໄມ້ຂີດໄຟຕົວໜຶ່ງ ມືໜຶ່ງຈັບ ອ່າ ລວດທອງເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຈູດ ຈາກນັ້ນ ອ່າ ເຮົາສັງເກດເບິ່ງຄວາມຮູ້ສຶກເນາະ ເອີ ການຈັບລວດທອງກັບການ ອ່າ ເຝົ້າໄມ້ຂອງໄມ້ຂີດໄຟຫັ້ນນະເນາະ ເຮົາສັງເກດເບິ່ງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເຮົາຈະເປັນແນວໃດ ເຫັນບໍ່? ແນ່ນອນ ເມື່ອເວລາເຮົາຈັບລະຫວ່າງລວດທອງເນາະກັບໄມ້ຂີດໄຟນີ້ ເຮົາຮູ້ສຶກວ່າລວດທອງຫັ້ນ ອ່າ ຮູ້ສຶກ ມີຄວາມຮ້ອນໄວກວ່າເນາະ ມີຄວາມ ມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າມີຄວາມຮ້ອນໄວກວ່າ ອ່າ ໄມ້ຂີດໄຟເນາະ ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງສາມາດສະຫຼຸບໄດ້ວ່າການນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີ ເອີ ສະຫຼຸບໄດ້ວ່າໂລຫະສາມາດນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າອະໂລຫະເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນການ ການສົມທຽບເນາະ ອ່າ ຕົວນີ້ແມ່ນຮູບຕົວນີ້ແມ່ນການສົມທຽບລະຫວ່າງໂລຫະກັບອະໂລຫະ ຕົວຢ່າງວ່າຕອນ ຕອນທອງມັນເປັນໂລຫະເນາະ ໄມ້ຂີດໄຟມັນເປັນອະໂລຫະ ຕົວໃດສາມາດ ອ່າ ນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າເນາະ ຄື ຄືວ່າອາຈານເວົ້າໄປເມື່ອກີ້ເນາະ ຕົວທີ່ສາມາດນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າຈະແມ່ນ ອ່າ ອ່າ ໂລຫະເນາະ ຈະເປັນເຊັ່ນທອງເນາະ ວັນນີ້ເຮົາມາເບິ່ງຮູບຕົວທີ່ສີ່ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຮູບເນາະ ຮູບຕົວທີ່ສີ່ຢູ່ນີ້ ເອີ ເພິ່ນວ່າເອົາມືຊຸບໃສ່ປາກຫຼອດແກ້ວເນາະ ຊຶ່ງທາງໃນບັນຈຸກາດເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍປິ່ນກົ້ນຫຼອດແກ້ວຫັ້ນຂຶ້ນ ແລ້ວເອົາກົ້ນຫຼອດໄປເຜົາໄຟເນາະ ສັງເກດວ່າຄວາມຮູ້ສຶກຂອງປາຍນິ້ວມືທີ່ຊຸບໃສ່ຫຼອດຫັ້ນເປັນແນວໃດ ແມ່ນບໍ່? ເອີ ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງອັນນ່ະມືມັນເປັນແນວໃດເນາະ ແນ່ນອນນິ້ວມືຮູ້ສຶກ ອ່າ ຮ້ອນພຽງເລັກນ້ອຍ ສະນັ້ນ ສະນັ້ນສະຫຼຸບໄດ້ວ່າກາດນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນບໍ່ໄດ້ດີເນາະ ສາມາດ ອ່າ ໝາຍຄວາມວ່າຫັ້ນ ອ່າ ຮ້ອນຢູ່ເນາະ ແຕ່ຫາກມັນບໍ່ຮ້ອນຫຼາຍ ສະນັ້ນຕົວນີ້ເຮົາກໍສາມາດສະຫຼຸບໄດ້ວ່າກາດນີ້ກໍສາມາດນຳຄວາມຮ້ອນ ແຕ່ບໍ່ສາມາດນຳຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີເນາະ ເອີ ສິ່ງທີ່ນຳຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າໝູ່ແມ່ນຫຍັງເນາະ ສິ່ງທີ່ຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າໝູ່ແມ່ນໂລຫະ ຈຳພວກຫຍັງເນາະ ເອີ ຕົວຢ່າງວ່າຈຳພວກອັນນ່ະຄຳບໍ່ ເງິນບໍ່ ທອງບໍ່ເນາະ ຈຳພວກນີ້ແມ່ນຈຳພວກທີ່ສາມາດນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີເນາະ ເຮົາໄປຈົບ ເອີ ບົດຮຽນນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນບົດຮຽນເພິ່ນວ່າການນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນແມ່ນການ ອ່າ ແມ່ນການສົ່ງຄວາມຮ້ອນຈາກອາໂຕມໜຶ່ງໄປຫາອີກອາໂຕມໜຶ່ງເນາະ ຕໍ່ໆໄປໃນວັດຖຸ ໂດຍທີ່ວ່າພາກສ່ວນຕ່າງໆຂອງວັດຖຸບໍ່ປ່ຽນແປງ ການສົ່ງຄວາມຮ້ອນແບບນີ້ສາມາດເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນຂອງແຂງ ຂອງແຫຼວ ແລະ ກາດ ແຕ່ຂອງແຫຼວ ແລະ ກາດສົ່ງຄວາມຮ້ອນບໍ່ໄດ້ດີ ນີ້ເນາະ ວັດຖຸທີ່ນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີກວ່າໝູ່ ແລະ ຈຳພວກຂອງແຂງເປັນຕົ້ນແມ່ນໂລຫະ ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນການ ການນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນການນຳສົ່ງຄວາມຮ້ອນ วันนี้เราจะไปอยู่ในข้อที่สามเนาะหรือว่า สองจ้ำสาม สองจ้ำสามเป็นการแฝงความร้อนเนาะการแฝงความร้อนอ้าวนี่เราสังเกตเบิ่งอยู่นี่ตัวอย่างรูปตัวที่หนึ่งเนาะรูปตัวนี้แม่นเราเอามือไว้ทางข้างรูปตัวนี้แม่นเอามือไว้ทางดุมเนาะเอามือทางดุมเวลานี้เอามือแปะไว้ทางข้างหรือว่าทางดุมแปลวไฟเนาะแปลวไฟไม่ขีดไฟที่พวกใหม่สังสังเกตความรู้สึกของของมือเราที่อยู่ทางข้างกับทางแปลวไฟมันจะเป็นแนวใดเนาะเออตัวนี้อ่ามือผลกิจกรรมเนาะหรือว่าเราสามารถสรุปว่าเมื่อมือรู้สึกว่าร้อนเนาะรู้สึกว่าร้อนในกรณีนี้บ่มีกระแสอากาศอ่าบ่มีกระแสของอากาศร้อนมากระทบใส่มือดังนั้นความร้อนที่มือได้รับในกรณีนี้แม่นบ่แม่นการส่งความร้อนแบบเลื่อนยับเนาะตัวนี้บ่แม่นการส่งความร้อนแบบเลื่อนยับเนาะแม่นการนำความร้อนแต่มันเกิดจากการแผ่รังสีของความร้อนในเปลวไฟเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าการแผ่รังสีได้วันนี้เนาะเออเอิ้นว่าการแผ่รังสีวันนี้การค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์เนาะเพิ่นให้รู้ว่าวัตถุล้วนแล้วแต่แผ่รังสีต่างๆออกซึ่งในนั้นมีรังสีชนิดหนึ่งที่เฮ็ดให้มีความร้อนเฮ็ดให้มีความรู้สึกว่าร้อนเนาะรังสีชนิดนี้เอิ้นว่ารังสีอินฟราเรดเนาะเพิ่นเอิ้นการส่งความร้อนโดยการแผ่รังสีอินฟราเรดนี้ว่าการแฝงความร้อนนี่อันนี้แม่นอยู่ในอยู่ในข้อที่สามเนาะอ่าอยู่ในข้อที่สามนี่เห็นบ่มืออยู่ทางข้างแล้วก็นี่มืออยู่ทางดุมเนาะเอออันนี้จะเป็นบทเรียนพวกหลานจดเอาเนาะเป็นบทเรียนเด้อเออเป็นบทเรียนเนาะอันนี้แม่น สองจุดสาม การแฝงความร้อนเนาะเอออยู่ในบทนี้เราก็จะได้เรียนเท่านี้เนาะเออการส่งความร้อนมีอยู่สามแบบแม่นบ่หนึ่งการเดิมยับสองการนำส่งความร้อนสามการแฝงความร้อนเนาะอันนี้แม่นอยู่ในอยู่ในบทที่เจ็ดเนาะให้พวกหลานไปอ่านไปค้นคว้าตามเปิมไปเพิ่มเติมตัวใดยังบ่เข้าใจก็สามารถแชตถามคืนได้เนาะเอาบัดนี้เราจะไปต่ออยู่ในบทที่บทที่แปดพวกหลานเนาะเราก็ไปต่อบทที่ใหม่เราเลยอยู่ในบทที่แปดนี้เพิ่นว่าปริมาณความร้อนเนาะอยู่ในบทที่แปดเราจะได้เรียนอยู่สามข้อพวกหลานเนาะเราจะได้เรียนอยู่สามข้อเอา เออ เนาะสามข้อหนึ่งแม่นปริมาณความร้อนสองแม่นความร้อนจำเพาะ และสามแม่นสูตรคิดได้ปริมาณความร้อนเนาะรายละเอียดเราจะไปอยู่ในข้อที่ข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งแม่นปริมาณความร้อนเนาะเออเรามาเบิ่งรูปนำกันนี่เนาะสังเกตเบิ่งรูปตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่สองรูปตัวที่หนึ่งแม่นหลอดอ่าหลอดแก้วแล้วก็มีน้ำเย็นใส่แล้วก็มีเครื่องแทกอุณหภูมิใส่เนาะเออนี่เนาะตัวที่หนึ่งแม่นมีหลอดแก้วแล้วก็มีน้ำเนาะมีน้ำมีน้ำเย็นและเครื่องแทกอุณหภูมิเนาะเออตัวนี้เด้อเออตัวนี้เป็นหยังนี่เป็นท่อนเหล็กเนาะหลังจากนั้นนำเอาท่อนเหล็กตัวนี้มาเผาไฟนี่มาเผาไฟเนาะกำลังเผาอยู่หั่นเนาะหลังจากที่เผาแล้วเราเอามาจมใส่น้ำคือเก่านี่เนาะจมใส่นี่เอามาจมใส่น้ำเออแล้วเราก็สังเกตเบิ่งเนาะเข็มของเครื่องแทกอุณหภูมิตัวอย่างว่าแล้วว่าตัวตัวที่หนึ่งเนาะเรากลับมาเบิ่งตัวที่หนึ่งตัวนี้นี่บ่น้ำเย็นปกติเนาะบ่มีหยังมากระทบใส่เทื่อตัวที่ตัวที่สามนี้แม่นเราเอาท่อนเหล็กที่เผาไหม้เผาร้อนมาจุ่มใส่นี่เนาะมันจะเป็นแนวใดแน่นอนเวลานี้เราก็สังเกตเบิ่งน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะน้ำมีการเปลี่ยนแปลงเราสังเกตอยู่ไสสังเกตอยู่เครื่องแทกอุณหภูมิเนาะเครื่องแทกอุณหภูมิของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นโลดแหละเนาะเวลานี้นี้อ่าตัวใดจะเป็นอ่าเป็นแพตัวใดจะเป็นหับเนาะเวลานี้ทองเอ่อท่อนเหล็กหันจะแผ่ความร้อนออกเนาะอยู่ในรูปตัวที่สามอ่ารูปตัวนี้นี่ท่อนเหล็กตัวนี้จะแผ่ความร้อนออกเนาะเวลานี้น้ำนี้จะรับความจะรับเอาความความร้อนเนาะเวลานี้น้ำมันจะรับเอาความร้อนเออนี่เขาเอิ้นว่าอ่าการแผ่และการรับเอาความร้อนเนาะฉะนั้นปริมาณความร้อนนี้เราจึงสามารถอ่าสรุปได้ว่าแม่นพลังงานความร้อนที่วัตถุหนึ่งรับเอาหรือแผ่ออกเนาะเพื่อให้อุณหภูมิของมันเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มอ่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนาะเออนี่อันนี้คือเอิ้นว่าแม่นปริมาณความร้อนเนาะปริมาณความร้อนนี้เราสัญลักษณ์ด้วยตัวอักษรแม่นหยัง Q เนาะซึ่งมีหัวหน่วยแม่นจูลหรือแคลอรี่เนาะหรือแคลอรี่เอออันนี้แม่นอยู่ในอยู่ในข้อที่หนึ่งเนาะอยู่ในข้อที่หนึ่งมาในข้อที่สอง นี่ข้อที่สองความร้อนจำเพาะเนาะความร้อนจำเพาะ ความร้อนจำเพาะนี่แม่นหยังเนาะความร้อนจำเพาะนี่แม่นปริมาณอ่าความร้อนที่เฮ็ดให้หนึ่งหัวหน่วยมวลสารของธาตุใดหนึ่งหั้นได้รับเอาหรือแผ่ออกเนาะเพื่อให้ได้อุณหภูมิของมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงหนึ่งหัวหน่วยเนาะเออวันนี้ความร้อนจำเพาะนี้สัญลักษณ์ด้วยตัว C เนาะมีหัวหน่วยแม่นจูลต่อกิโลกรัมองศาเซเนาะอันนี้แม่นแม่นความร้อนจำเพาะเนาะนี่เราสามารถสรุปเป็นบทเรียนได้เนาะวันนี้มาเบิ่งอยู่ในตาตารางความร้อนจำเพาะมีวางธาตุเนาะอืมนี่อ่ามีธาตุหยังแด่อยู่นี่เนาะสังเกตเบิ่งบ่มีน้ำเนาะมีน้ำมีเหล้ามีน้ำมันก๊าซมีน้ำก้อนมีอลูมิเนียมเนาะเออมีจำพวกใดอีก มีเหล็กบ่เนาะเออเนาะรายละเอียดแม่นตาตารางตัวนี้ให้พวกหลานไปเบิ่งอยู่ในปึ้มแบบเพียงก็ได้เด้อให้มีปึ้มแบบเพียนปึ้มแบบเพียนของเฮาแม่นอยู่หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตาตารางตัวนี้เปิดให้พวกหลานเปิดปึ้มออกมาเบิ่งได้เนาะเปิดปึ้มออกมาได้หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเด้อหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่ในปึ้มแบบเพียนธรรมศาสตร์ชั้นมชั้นมสามเด้อพวกหลานเด้อเออรายละเอียดให้พวกหลานไปจดเอาตามตัวนั้นตื่มเนาะเอออ่าอยู่หั่นเนาะอันนี้แม่นอยู่ในอ่าอยู่ในข้อที่สองเนาะอยู่ในข้อที่สองฉะนั้นเราจะไปเบิ่งข้อที่สามเนาะข้อที่สามนี่ข้อที่สามแม่นสูตรคิดไล่ปริมาณความร้อนเออเนาะเอามาเบิ่งว่าเนื่องจากว่าธาตุใดหนึ่งมีมวลสารหนึ่งกิโลกรัมความร้อนอ่าร้อนขึ้นหรือเย็นลงหนึ่งองศาเนาะแม่นรับเอาหรือแผ่ออกเท่ากับความร้อนจำเพาะของมันเนาะหมายความว่า Q เท่ากับเท่ากับ C นี่เนาะวันนี้ถ้าหากธาตุนั้นมีมวลสาร M ร้อนขึ้นหรือเย็นลงหนึ่งองศาเซมันจะรับหรือแผ่ปริมาณความร้อนแม้น Q เท่ากับ C คูณ M คูณให้ T เนาะ C คูณ M คูณให้ T เด้อเออนี่เฮามาเบิ่งอยู่นี้เนาะเฮามาเบิ่งอยู่นี่ว่าอ่ากรณีวัตถุร้อนขึ้นจากหนึ่งจากที่หนึ่งหาจากที่หนึ่งถึงอุณหภูมิที่สองเนาะอันนี้ตัวที่นี่มันอุณหภูมิเด้อที่หนึ่งหาที่สองเนาะแม้นที่เท่ากับที่หนึ่งลบให้ที่เอ่อที่สองลบให้ที่หนึ่งเนาะวันนี้กรณีวัตถุเย็นลงแต่หนึ่งถึงสองเนาะแต่ที่หนึ่งถึงที่สองแม้นที่เท่ากับที่หนึ่งลบลบที่สองเนาะเออจื่อได้ทุกแต่ละคนจื่อได้กรณีวัตถุที่ร้อนขึ้นเนาะ ຈາກ T ໜຶ່ງ ເຖິງ T สอง แม่นเอา เอ่อ แม่น T เท่ากับ T สอง ลบออก T หนึ่ง เนาะ กรณีวัตถุที่เย็นลงเนาะ แต่ T หนึ่ง หา T สอง แม่น T เท่ากับ T หนึ่ง ลบให้ T T สอง เนาะ อืม วันนี้เราไปเบิ่งสูตร นี่ สูตรคิดไล่ปริมาณความร้อนแม่น Q เท่ากับ C คูณ M คูณ T นี่เนาะ ตัว C นี่แม่นหยัง ตัว C นี่เนาะ ความร้อนจำเพาะแม่นบ่ ตัว C เนาะ ความร้อนจำเพาะแม่นตัว C เนาะ วันนี้สูตรของมันเนาะ อันนี้เป็นสูตร ตัวนี้เป็นสูตรอันนี้เด้อ วันนี้เพิ่นว่ากรณีวัตถุรับเอาความร้อนแม่นตัวนี้นี่ Q เนาะ Q อ่า เท่ากับ ซี เอ็ม คูณให้ T สอง ลบ T หนึ่ง นี่ กรณีวัตถุแผ่ออกก็ Q เท่ากับ C เนาะ อยู่นี่ใส่ตัว C อาจารย์แล้วนี่เด้อพวกนั้นเนาะ หน้าตัว M หน้าตัว M นี่นะ เออ อยู่นี่มีตัว C เลยเด้อ เออ ใส่ตัว C จะได้ ซี เอ็ม คูณให้ T หนึ่ง ลบ T สอง แม่นการแผ่ความร้อนเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรเลยนี่เด้อ จื่อได้ สูตรแผ่ความ ตัวนี้มันรับ อ่า ความร้อนเนาะ ตัวนี้มันแผ่ความร้อนบ่ ถ้าว่าแผ่แม่นเราใส่สูตรตัวนี้นี่ ถ้าว่ารับแม่นเราใส่สูตรตัวนี้เนาะ เอ้ย จื่อเด้อทุกคนเด้อ อันนี้แม่นแม่นสูตรเนาะ อันนี้แม่นสูตร ฉะนั้นเราไปเบิ่งตัวอย่างเนาะ เราไปเบิ่งตัวอย่าง ให้ไปเอาตัวอย่างรายละเอียด นี่ รายละเอียดอยู่นี่ เพิ่นว่า อ่า ตัวอย่างเนาะ เหล็กท่อนหนึ่งมีมวลสาร สิบ กิโลกรัม เออ ร้อยเนาะ ร้อย ร้อยกรัม เพื่อเฮ็ดให้อุณหภูมิของมันเปลี่ยนแปลง รับเอาความร้อนจาก ยี่สิบ องศาเซเป็น สี่สิบ องศาเซ จงคิดไล่ปริมาณความร้อนที่เหล็กรับเอาเนาะ ที่เหล็กรับเอา รู้ว่าความร้อนจำเพาะของเหล็กแม่น สี่ร้อยหกสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเนาะ นี่เรามาเบิ่งวิธีคิดไล่ของมันเนาะ หนึ่งเราก็เขียนสิ่งที่ออกมาก่อน มวลสาร ร้อยกรัม ร้อยกรัมเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัมนี่นี่เนาะ นี่ ร้อยกรัมเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม เราเปลี่ยนออกเป็นกิโลเนาะ ที่หนึ่งแม่นเท่าไหร่ ที่หนึ่งแม่นยี่สิบองศาเซ ที่สองแม่นเท่าไหร่ สี่สิบ องศาเซเนาะ ตัว C แม่นความร้อนจำเพาะแม่น สี่ร้อยหกสิบ จูลต่อกิโลกรัมองศาเซเนาะ บัดนี้เราก็ไปเขียนสูตรออกเนาะ สูตรเราสังเกตว่าอยู่นี่แม่นหยังเพิ่นว่ารับเอาความร้อนแม่นบ่ นี่ รับเอาความร้อนแม่นที่สองลบให้ที่หนึ่งแม่นบ่ เราใช้สูตรตัวนี้นี่เนาะ สูตรของมันเป็นตัวนี้เด้ ที่สองลบที่หนึ่งกรณีรับ ถ้าว่าแพ้น่ะแม่นที่หนึ่งลบที่ที่สองเนาะ หลังจากเราไล่ตัวนี้แล้วเราเฮ็ดแนวใด เรามาแทนค่าใส่แม่นบ่ ตัว C เฮาแม่นเท่าใด สี่ร้อยหกสิบ คูณให้ตัว M แม่นเท่าใดเนาะตัว M เฮาแม่น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็มาแทนซะได้บัดนี้เนาะอืมคูณให้สี่สิบลบออกยี่สิบ สี่สิบแม่นตัวใด ที่สองลบให้ที่หนึ่งแม่นยี่สิบเนาะแล้วก็คูณกันออกมามันจะเท่ากับเท่าใดเก้าร้อยยี่สิบยูลเนาะเก้าร้อยยี่สิบยูลอันนี้แม่นแม่นหยังปริมาณความร้อนเนาะและก็แม่นตัวอย่างเนาะและก็แม่นตัวอย่างเออสำหรับบทเรียนเอาบทนี้ก็จบเท่านี้เนาะในในชั่วโมงนี้หรือว่าในคลิปนี้อาจารย์สอนอยู่สองบทเนาะอยู่ในบทที่เจ็ดกับบทที่แปดให้พากันไปค้นคว้าเบิ่งเนาะพากันไปค้นคว้าเบิ่งถ้าว่าตัวใดยังบ่เข้าใจแม่นให้สามารถแชตถามอาจารย์ได้เนาะหรือว่าโทรหาหาอาจารย์ได้เนาะท้ายนี้อาจารย์จะฝากเวียกบ้านไว้เด้อพวกหลานเนาะเวียกบ้านมีอยู่จักข้อนี่มีห้าข้อเนาะเวียกบ้านมีห้าข้อเฮ็ดคือเก่าเนาะเวียกบ้านอาจารย์จะส่งลิงก์ไปให้เนาะตอบตามลิงก์เนาะตอบตามลิงก์อ่าบ่แม่นตอบตามอันน่ะใส่ปึ้มแล้วส่งมาอาจารย์ได้บ่ต้องท่ามีแต่ตอบให้พวกหลานตอบตาตอบใส่ปึ้มไว้แล้วเข้าไปติ๊กอยู่ตามลิงก์แล้วส่งมาหาอาจารย์เนาะอ่าทุกทุกคนต้องได้แก้ใส่ปึ้มเวียกบ้านไว้ได้เด้อจึงได้เข้ามาละอาจารย์กวดเบิ่งเนาะแล้วก็ทุกคนต้องได้เฮ็ดเวียกบ้านอีกเนาะเพราะเวียกบ้านอาจารย์จะไปบวกกับคะแนนกวดกาได้เนาะเออเอาเป็นคะแนนกวดกาไปพร้อมกันเลยได้เด้อเนาะท้ายนี้อาจารย์หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะกับคลิปอาจารย์สอนอยู่ในชั่วโมงนี้ถ้าว่าตัวใดยังบ่เข้าใจขัดข้องหมองใจตัวใดก็สามารถแชตหาอาจารย์ได้เนาะชั่วโมงหน้าเราจะมาพบกันใหม่เนาะขอขอบใจ